สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่หนึ่งคันมานำเสนอเพื่อนๆทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนี่ครับผม Mercedes-Benz CLS 300D Edition 1 นะครับผมคันนี้นะเป็นรถปี 2018 จดทะเบียน 2019 ฮะ เลขใหม่ใช้งานไปเพียงแค่ 79,000 กิโลเท่านั้นเอง วิ่งน้อยมากเลยนะครับ อุปกรณ์ต่างๆมีครบหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคู่มือนะครับกุญแจนะครับผมมีให้ครบหมดเหมือนได้รถป้ายแดงเลยคันนี้ และที่สำคัญนะครับผมในส่วนของค่าตัวของเขา เห็นเป็นรุ่นพิเศษแบบนี้สีพิเศษแบบนี้นะครับ ราคาเขาถูกสุดในตลาดเลยนะณตอนนี้นะผมเพราะว่าผมขายเพียงแค่ 1,779,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ เพื่อนๆท่านไหนนะครับผมที่สนใจนะต้องการรถที่มันมีความ Limited Edition นะผมไม่ซ้ำใครไม่จำเจ CLS 300D คันนี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะและเพื่อไม่ให้เสียเวลาครับ เดี๋ยวตามไปชมกันว่าเจ้ารถยนต์คันนี้สภาพเป็นอย่างไรนะ และแนะนำดูให้จบนะครับผมเพราะว่ามันจะมีข้อมูลบางอย่างที่เพื่อนๆต้องทราบนะฮะไปชมกันเลยครับ เรามาดูสภาพโดยรวมภายนอกของเจ้า CLS 300 คันนี้นะ เป็นรุ่น Edition 1 นะครับผมแน่นอนเพื่อนๆ สีเป็นสีพิเศษนะฮะเป็นสีเทาด้านนะครับมีเฉพาะในรุ่น Edition 1 เท่านั้น อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะตรงนี้เลยนะครับ เป็นสีที่ไม่มีใครสามารถทำเลียนแบบได้นะครับผม แล้วก็แนะนำว่าอย่าเอาไปเฉี่ยวไปชนนะฮะ เพราะว่าสีมันทำยากนะครับผมบางอู่นี่ทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะ หรือว่าต้องเบิกอะไหล่ชิ้นใหม่มาเปลี่ยนเลยนะครับผมนี่ แล้วดูนะสภาพคันนี้ต้องบอกว่าพร้อมขับพร้อมใช้เลยนะ ในส่วนของภาพรวมคันนี้นะครับผมนี่มาพร้อมกับฟังก์ชันที่ Mercedes-Benz มีคันนี้มีนะครับผมอย่างเรดาร์ด้านหน้า ไฟหน้า Multi Beam LED นะฮะ นี่มีไฟ ในส่วนของไฟอัจฉริยะให้ด้วยนะครับผมเปิดไฟสูงให้เองหลบแสงให้เองนะครับมีกล้องมองภาพรอบคันกระจังหน้า Diamond Cut Diamond Grille สวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ แล้วโอ้โหด้านหน้าเขาดูสปอร์ตดูซิ่งมากเลยนะ ในส่วนของดีไซน์ของตัวรถนะครับ ในส่วนของล้อนะผมเข้ามาพร้อมกับล้อ AMG ขนาด 20 นิ้ว สีดำแบบนี้ดำดุฮะดำเท่เลยนะครับผมนะพร้อมกับคาลิเปอร์นะนี่นะฮะระบบเบรกนะครับ มาพร้อมกับระบบเบรก ที่ต้องบอกเลยว่าซิ่งซิ่งเลยนะครับผมเป็น จานแบบเจาะรูแบบนี้แล้วก็มีปั๊มเบรกนะครับผมที่สลักคำว่า Mercedes-Benz อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะตรงนี้เลย สวยมากครับ อันนี้ สภาพพร้อมใช้เลยนะแล้วดูสีด้านข้าง สีสวยๆนะครับผมตรงแก้มด้านข้างทั้งสองข้างเนี่ยจะมีคำว่า Edition 1 นะ เพื่อบ่งบอกว่าคันนี้คือรุ่นพิเศษนะครับ กระจกมองข้างพับเก็บอัตโนมัตินะครับมีกล้องมองภาพด้านข้าง ก็ ขาดไม่ได้เลยนะผมระบบ keyless นะซึ่งเราสามารถแตะล็อกรถได้ทั้ง 4 บานเลย ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นประตูคู่หน้าหรือประตูคู่หลังนะก็สามารถล็อกรถได้ ส่วนด้านบนนะครับเขาก็จะมาพร้อมกับหลังคาสลูปครับ เป็นสลูปแค่ท่อนหน้านะครับผมจะไม่ใช่หลังคา panoramic glass นะ เป็นสลูปแบบนี้ครับ สวยเลยนะครับเรามาดูด้านข้างนะผมในภาพรวมเนี่ย CLS เนี่ยเป็นรถ ต้องเรียกว่าดีไซน์คูเป้4 ประตูที่ดูสวยลงตัวมาก และมีขนาดตัวถังที่ยาวนะครับ ก็ตามชื่อเลยนะ S นะครับก็เป็น S Class ของ CL นั่นแหละ นี่จะมีความแบบกว้างสบายหรูหราสปอร์ตในตัวคันเดียวเลยนะครับ แบบนี้ ดีไซน์สวยๆ และสีนี่ไม่มีริ้วรอยเลยนะโอ้โหเป็นสีพิเศษด้วยเพื่อนขับไปไหนมาไหนนี่ต้องบอกเลยว่าโดดเด่นนะฮะ โดดเด่นมากๆ ด้านท้ายนะครับผมเข้ามาพร้อมกับไฟท้ายที่ดีไซน์เฉพาะตัวของ CL เลยนะ เป็นไฟท้าย LED เต็มระบบแบบนี้ ในส่วนของด้านล่างก็จะมีปลายท่อคู่นะครับ เป็นปลายท่อสแตนเลส นี่สัญลักษณ์ CLS 300D นะเป็นเครื่องดีเซลนั่นเองนะ นี่ด้านท้ายของเจ้า CLS นะก็จะมีความเซ็กซี่ลงตัวมากๆ ตัวฝาท้ายเองนะครับผมเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับ แล้วก็มี kick sensor ให้ด้วย เราสามารถที่จะ เตะนะครับผมด้านล่างในส่วนของตรงโซนใต้ป้ายทะเบียนเนี่ยมันจะมีเซ็นเซอร์แตะแล้วก็ฝากระโปรงก็จะเปิดขึ้นมานะครับผมแต่ว่าต้องพกกุญแจติดตัวไว้นะเปิดด้านท้ายมานะครับผมเจอพื้นที่การวางสัมภาระ แบบเยอะจุใจนะผมวางกระเป๋าลากไซส์ใหญ่ๆนะฮะวางถุงกอล์ฟนะฮะไปไดกอล์ฟกันอย่างนี้วางได้สบายๆนะครับผมและที่เห็นกล่องตรงนี้นะครับผมคือกล่องสมุดคู่มืออุปกรณ์ที่ตอนรับป้ายแดงเนี่ยเขามีมาให้เพื่อนๆดู เหมือนรถใหม่เลยนะ ในกล่องนะครับผมประกอบไปด้วยอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะ นี่มันก็จะมีนะครับในส่วนของซองหนังใส่กุญแจนะคันนี้มีกุญแจ2ดอกนะฮะ นี่แล้วก็พวก book service นะผมเป็นคู่มือสมุดการรับประกันคู่มือการใช้กระเป๋าใส่เอกสารเหมือนรถใหม่เลยครับ เหมือนเพื่อนได้รถป้ายแดงเลยโอ้โหแบบสุดจริงอะฮะคันนี้ สวยๆแบบนี้เลยครับ แล้วเวลาเราปิดนะครับผมปิดไม่ยากครับเพียงแค่เรากดปุ่มปุ๊บฝากระโปรงก็จะปิดลงมานิ่มๆแบบนี้เลย นะ เจ๋งปะล่ะ นะเรามาดูอีกด้านหนึ่งนะครับผมนี่ ตัวรถนะครับผมนะตอนนี้เนี่ยสภาพต้องเรียกว่าพร้อมขับเลย พร้อมขับจริงๆนะผมได้ไปลองขับมาแล้วขับดีเครื่องนิ่งช่วงล่างแน่น firm นะครับไม่มีปัญหาจุกจิกเลยนะผมทุกระบบใช้งานได้หมดนะ คือแบบพร้อมใช้อ่ะตรงๆนะตอนเนี้ยพร้อมใช้เลยนี่แค่ภายนอกนะอ่ะเรามาดูด้านในกันต่อครับในส่วนของพื้นที่การนั่งโดยสารด้านในนี่ นี่เปิดแบบนี้ครับ แวบ นี่นะฮะก็จะเจอกับตัวเบาะนะครับผมที่เป็นเบาะหนังแท้นะครับ เป็นเบาะหนังแท้ลาย diamond cut แบบนี้ครับคันนี้เนี่ยเอาจริงๆถ้าเทียบกับตัวที่เป็นรุ่นปกติก็คือการตกแต่งจะเป็น AMG Premium นั่นแหละนะลายเบาะเดียวกันนะครับผม แต่สิ่งที่ต่างกันเนี่ยนะก็คือในส่วนของวัสดุที่ใช้ฟังก์ชันเสริมที่มีในเฉพาะรุ่น Edition 1 เท่านั้น นะครับผมอย่างตรงนี้นะครับผมที่มีเฉพาะ Edition 1 และโดดเด่นมากก็คือนาฬิกาอนาล็อกของ IWC ครับแล้วก็ลายไม้ที่มีคำว่า Edition 1 อยู่ตรงนี้นะก็จะมีความพิเศษ นะครับเป็นลายไม้เฉพาะรุ่นเลย สวยมากๆนะผมแล้วก็นาฬิกาอนาล็อกนี่แบรนด์ชั้นนำระดับโลกเลยนะ IWC นะครับ ฟังก์ชันทั่วไปนะครับผมก็จะเหมือนกับตัว AMG Premium เลย ก็จะมีในส่วนของเครื่องเสียง Burmester นะตัวเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้ามี memory จดจำตำแหน่ง 3 ท่าน ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับสวิตช์กระจกที่พักแขนไฟ Ambient Light เปลี่ยนได้ 64 เฉด นะก็จะเหมือนกันนะครับ ในส่วนของตัวเบาะเองเนี่ยดีไซน์ก็เหมือนกันหมดนะครับผมและให้ดูในส่วนของสภาพนะฮะ สวยมากๆ ไม่มีรอยยับรอยขาดรอยย่นเลยฮะ สวยจริงๆ พร้อมใช้จริงๆ นะครับ แล้วก็มาตรวัดเรือนไมล์ก็เป็นแบบ Wide Screen Cockpit ก็คือจะเป็น 2 จอต่อกันนะครับผมพวงมาลัย 3 ก้าน AMG หุ้มหนัง Nappa มีในส่วนของปุ่มควบคุม Cruise Control เรดาร์ด้านหน้า Paddle Shift นะครับควบคุมเครื่องเสียงมี Touchpad นี่ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ที่คอพวงมาลัยเป็นเกียร์ 9 speed นะ 9G Tronic นะครับ แบบนี้เลยนะฮะอ่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของเครื่องเสียง นะครับ ในส่วนของเครื่องเล่นตรงนี้นะครับผมเป็นเครื่องเล่นระบบ Mercedes Me Connect นะครับผมนี่นะฮะเครื่องเสียงเขาจะเป็นแบบนี้มีแผนที่นำทางนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะซึ่งในกล่องท้ายรถเมื่อสักครู่นี้ที่เพื่อนเห็นเนี่ยเขาจะมีสายของ Lightning แล้วก็สาย Type C ให้เพื่อนๆได้ใช้งานด้วย เป็นของ Mercedes-Benz เองเลยนะ ซึ่งความหนาของสายความทนทานของสายเนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหทนมากๆนะครับอ่ะนี่ระบบแผนที่นำทางนะครับผมเป็นแผนที่แบบนี้หรือถ้าเราไม่ต้องการแผนที่นำทางเราต้องการ Entertainment เราก็หมุนมาที่ในส่วนของตัวสื่อบันเทิงหรือว่าวิทยุนะครับ หรือว่าจะเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ก็เข้ามาที่ตรงนี้ได้ นะครับผมนี่เขารองรับแบบนี้ฮะ รองรับหมดเลยนะ ก็ถือว่าดีมากๆเลยนะผมและเครื่องเล่นตัวนี้บอกเลยว่าภาพสวยคมชัดมากๆนะครับผมรวมถึงมาตรวัดเรือนไมล์คนขับด้วยนะฮะเราสามารถเปลี่ยนรูปแบบของการแสดงผลได้นะครับผมเขาจะมี Sport Classic Progressive นะให้เราได้เลือกเปลี่ยนกันแล้วก็เอาไว้ดูข้อมูลต่างๆนะครับผมนี่ตรงนี้เราเลือกดูได้เลย มี Heads Up Display นะครับนี่เราสามารถเปิดปิดได้ Heads Up Display นะครับผมก็จะสะท้อนกระจกอยู่ตรงด้านหน้าตรงนี้นะครับเอาไว้ดูข้อมูลความเร็วของรถหรือว่าถ้าเราเปิดแผนที่นำทางเราตั้งหมุดหมายเอาไว้ก็จะมีในส่วนของลูกศรบอกเส้นทางให้เราด้วย ก็ดูเท่ดูหรูหรามากๆนะครับลงมานะผมจากตัวเครื่องเล่นเนี่ยก็จะเป็นการตกแต่งนะเป็นช่องแอร์นะครับที่ตัวช่องแอร์เป็นทรงกลมแบบนี้ดีไซน์ก็จะเหมือนแบบท่อไอพ่นของเครื่องบินเจ็ตนะดูเท่ดูสวยมากๆเลยนะครับผมมีไฟ ambient ด้านในด้วยเรืองๆอยู่นะ เท่เลยครับลายไม้สวยๆแล้วไม้สัมผัสไปเนี่ยเหมือนไม้จริงเลยนะโอ้วัสดุเขาทำมาดีมากๆลงมานะครับผมก็จะมีนี่ครับนาฬิกาอนาล็อกตรงนี้ที่เป็นจุดขายจุดเด่นของ Edition 1 ว่าเขาจับมือกับแบรนด์ IWC เนี่ยครับผมเอามาแปะไว้ตรงนี้นี่นะฮะแล้วก็ปุ่มควบคุมเครื่องปรับอากาศ มีคำว่า Edition 1 สลักเอาไว้มีความพรีเมียมเฉพาะรุ่นนะครับที่วางแก้วน้ำนะครับผมมี Outlet นะครับ อยู่ด้านในตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ขาดไม่ได้เลย Mercedes-Benz ต้องมีก็คือ Controller ครับตัวปุ่มควบคุมหน้าจอควบคุมระบบต่างๆนะอยู่ตรงนี้เพิ่มเสียงลดเสียงม่านหลังไฟฟ้านะครับปิดวิทยุนะครับอยู่ทางด้านขวาอันนี้คือเกี่ยวกับระบบ Entertainment ส่วนด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายตรงนี้เนี่ยจะประกอบไปด้วย Dynamic Select โหมดการขับขี่ที่มีให้เราเลือกเนี่ย4โหมด5โหมดนะครับก็คือจะมี Sport นะครับมี Comfort Eco Sport Plus แล้วก็ Individual นะครับผมเรามาปรับแต่งเองได้นะครับเวลาเราเลือกเปิดเลือกปิดเนี่ยนะโหมดไหนเนี่ยมันก็จะมีโชว์อยู่ตรงนี้ครับ มันก็จะโชว์ว่าเราเลือกโหมดอะไรอยู่นะ ถัดมานะครับด้านล่างก็จะมีในส่วนของ Park Sensor เปิดปิดได้นะครับระบบช่วยถอยเข้าซองช่วยจอดมีนะ Idle Start Stop มีนะครับเอาไว้ช่วยประหยัดน้ำมันนั่นเองนะฮะนะแล้วก็ที่พักแขนตรงกลางตรงนี้นะครับผมเปิดขึ้นมานี่ก็จะเจอกับช่องเชื่อมต่อนะผมก็จะประกอบไปด้วย SD card แผนที่นำทางนะตรงนี้ถ้าเราถอดออกเนี่ยแผนที่นำทางจะใช้ไม่ได้นะครับแล้วก็มีช่อง USB 2 ช่องที่เป็น Type A เอาไว้เชื่อมต่อกับเครื่องเล่นอยู่ตรงนี้นะครับตัวกล่องเอาไว้วางของวางนู่นนี่นั่นใส่ได้นะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับด้านบนหลังคาก็จะมีหลังคาสลูปนะครับอย่างที่บอกไปเลยนี่หลังคากระจกเปิดได้ปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้านะครับแล้วก็มีไฟในเก๋งส่องสว่างกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะ นี่เลยนะฮะ สวยๆนะครับเบาะด้านข้างสภาพพร้อมใช้นะครับผมไม่มีแตกรายงานเลยเพื่อนๆดูพรมกระดุมมาครบนะก็นี่คือภายในนะครับ ด้านหน้าของ CLS 300D Edition 1 นะ เบาะหลังล่ะนะมาดูเบาะหลังครับ เบาะนั่งด้านท้ายนะครับผมพื้นที่การนั่งบอกเลยว่าเหลือเฟือเพราะมันเป็น S Class นั่นเอง CLS นะเป็น S Class ด้านหลังเนี่ยตัวเบาะสภาพนี่บอกเลยว่าเหมือนรถใหม่ฮะ เหมือนรถใหม่เลย นี่นะฮะไม่มีแตกลายงาไม่มียับนะครับผม มีพื้นที่วางขานะครับตรงกลางมีในส่วนของช่องลมนะครับแต่ไม่ได้เป็นระบบเครื่องปรับอากาศแบบ3โซนนะน่าเสียดายมากๆผมน่าจะให้3โซนมานะฮะแล้วก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานทั่วไปก็มี ISOFIX ที่พักแขนที่วางแก้วน้ำนะครับปลั๊ก ในส่วนของเอาไว้ เชื่อมต่อสาย USB Type A ก็มีมาให้ครบหมดนะประมาณนี้นะครับตัวกระจกก็เป็นแบบ light frame นะครับผมนี่เป็น frameless แบบนี้นะครับผมสวยสปอร์ตมากๆนะก็ภายในเนี่ยก็ถามว่าสวยไหมสวยเลยชอบเลยนะครับผมดีไซน์มันดูวัยรุ่นมากๆเลยนะเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่าครับนี่ เปิดฝากระโปรงนะครับไปดูห้องเครื่องกันนะครับผมตอนนี้เนี่ยเครื่องสตาร์ทอยู่ นี่นะเครื่องยนต์เนี่ยสตาร์ทอยู่แต่เสียงเงียบมากนะ เสียงเงียบๆนะครับผมนี่เป็นเครื่องยนต์ 2.0 เทอร์โบดีเซลนะครับผมเข้ากับเกียร์ 9 สปีดนะ 9G Tronic เข้ามาด้วยกันนะผมพละกำลัง 245 แรงม้าแรงบิด 500 นิวตันเมตรนะครับผมอัตราการสิ้นเปลืองเฉลี่ยนะครับผมอยู่ที่ 18 19 20 กิโลเมตรต่อลิตรประหยัดมากฮะ ประหยัดมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เจ้ารถยนต์คันนี้นะครับผมเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลังนะการขับขี่สนุกสนานมากๆการขับขี่บอกเลยไม่เป็นสองรองใครผมได้ไปลองมาแล้วนะฮะช่วงลงช่วงล่างขับดีมากนะตอนนี้สภาพแบบพร้อมขับพร้อมใช้อย่างที่บอกไปเลยนะครับผม นี่คือในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ต้องมาลองดูนะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับผม คันนี้เนี่ยเป็นเครื่องดีเซลนะครับผมยังต้องเติมสาร AdBlue ไปอยู่นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้สมัยนี้ AdBlue ราคาถูกมากครับเพื่อนๆสามารถสั่งตามเว็บช้อปปิ้งออนไลน์มาเติมได้มันจะอยู่ที่ฝาถังเติมน้ำมันนะฮะถ้าสมมุติว่ามันมีแจ้งเตือนว่าสาร AdBlue ใกล้หมดก็ไปหาซื้อมาได้นะผมราคาไม่กี่ร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับผม ในส่วนของภาพรวมสภาพโดยรวมของ CLS 300D คันนี้นะครับและสิ่งที่เพื่อนๆควรทราบอย่างที่บอกไปเมื่อต้นคลิปนะฮะคันนี้นะครับผมเคยมีการเคลมนะครับเฉพาะส่วนด้านหน้ามานะครับผมส่วนด้านหน้าคือตรงไหนฮะกันชนกระจังเรดาร์ไฟอะไรแถวนี้นะครับผมรวมถึงคานบนหม้อน้ำนะครับผม ตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาเคลมเพื่อเก็บงานเก็บรายละเอียดนะครับผม ไม่ได้มีการชนหนักเพราะว่าตัวเชสซีหลักๆของตัวรถยังคงสภาพสวยสภาพเดิมไม่มีการดึงไม่มีการเกิดอุบัติเหตุกระแทกจนย่นหรือว่าอะไรนะสภาพยังสวยคงเดิมเหมือนรถใหม่ณตอนนี้รถขับดีใช้ดีนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับผมคันนี้เนี่ยจุดเด่นหลักๆเลยก็คือเป็นความ Edition ของเขาไม่มี นะครับไม่มีแบบไม่เหมือนใครอ่ะนะมันมีแบบไม่เหมือนใครรถมันมีน้อยนะตลาดตอนนี้และราคาตอนนี้บอกเลยว่ามันถูกมากนะครับที่ผมขายเนี่ย 1,779,000 บาทกับ Edition 1 เนี่ยเป็นราคาที่ดีในตลาดตอนนี้เลยนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งฟังก์ชันต่างๆให้มาครบหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อำนวยความสะดวกการขับขี่เครื่องยนต์ช่วงลงช่วงล่างโอ้โหมันให้มาแบบเต็มพิกัดเลยนะเพราะว่าตาม ฉายาเขาเลยนะ CLS มัน S Class ของ CL แล้วอะนะครับเขาให้มาเต็มหมดเลยนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าใครที่มองหาอยู่นะและเข้าใจว่า คันนี้มันเคลมเพื่อทำเพื่อความสวยงามไม่ได้มีการชนหนักอะไรถ้าเพื่อนๆรับได้ถ้าเพื่อนๆเข้าใจคันนี้น่าเล่นครับคันนี้น่าเล่นแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่กังวลว่าเฮ้ยรถมีการขอเคลมมาอันนี้ผ่านได้เลยครับผมไม่ว่ากันนะฮะก็ประมาณนี้ฝากเอาไว้สำหรับคันนี้นะครับผมใครสนใจโทรมาได้เบอร์เดิมเลยนะ 0901011019 นะครับหรือว่าจะแวะเข้ามาดูคันจริงก่อนก็ได้ก่อนตัดสินใจนะครับที่โชว์รูม54นิวัฒน์ถนนราชพฤกษ์นะฮะก็ฝากไว้นะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ